Oasis Live 2025 ปรากฏการณ์ Oasis Live 25 มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้าง Wonderwallets สำรวจพบว่า มีแฟนเพลง 1.4 ล้านคน เข้าชมคอนเสิร์ต 17 รอบในสหราชอาณาจักร โดยมียอดค่าใช้จ่ายรวม 45,000 ล้านบาท หรือเฉลี่ย 33,201 บาทต่อคน แต่ที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นคือ 30% ของแฟนเพลงตั้งใจที่จะตามเทรนด์แฟชั่นยุค 90 กางเกงยีนส์หลวม เสื้อวอร์ม รองเท้าผ้าใบ ขณะที่ยอดสตรีมเพลง Hello Bring It On Down and Fade Away พุ่งเกิน 1,000% แต่เหนือสิ่งอื่นใด 6 ใน 10 คนที่มีบัตรคอนเสิร์ต เชื่อว่าการได้เห็นลีเอมและโนเอล กาลาเกอร์กลับมาคืนดีกันได้ คือสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดแล้ว
Oasis Live 2025 Part 2 Don't Look Back in Anger เพลงแห่งความโกรธกริ้ว รู้หรือไม่ กว่าจะได้เพลงสุดฮิต Don't Look Back in Anger มันต้องแลกมากับความโกรธสุดขีด และเคยสงสัยกันไหมแซลลี่ในเพลงคือใคร Don't Look Back in Anger คือเพลงแรกที่โนทั้งแต่งและร้องเอง แล้วทำไมโนต้องร้องเองนะหรือ เรื่องมันเป็นแบบนี้ หลังอัดเพลง Wonderwall เสร็จ เหลี่ยมที่ออกไปเมามาจากผับ ดันพาเพื่อนเกือบ 30 คน กลับมาถล่มห้องอัดเละทำเอาโนโกรธสุดขีด จนหนีออกจากวง จากนั้นผ่านไป 3 สัปดาห์ โนกลับมาอีกครั้ง และอัดเพลง Don't Look Back in Anger จนเสร็จ และจากนั้นมาก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย
ส่วน Sally ในท่อนฮุก So Sally Can Wait คือใครน่ะหรือ นี่คือคำตอบของโน ตอนที่กำลังเขียนเพลงนี้ เลียมมันดันได้ยินผมพึมพำทำนองเพลงนี้ มันเลยถามผมว่า เมื่อกี้แกร้องว่า So Sally Can Wait เหรอ ผมได้ยินแล้วคิดว่าเจ๋งดีว่ะ ขอแล้วกันนะ และจากท่อนนี้เอง ผมก็เลยแต่งเพลงนี้ได้จนจบ ส่วนหากถามว่าเพลงนี้มีความหมายว่าอะไรคำตอบของโนคือ จะไปรู้หรือ ผมแต่งเพลงนี้ตอนผมกำลังเมา จนถึงวันนี้ผมยังไม่รู้เลย เพลงนี้หมายถึงอะไร เอาเป็นงั้นไป ถ้างั้นเราไปร้องเพลงนี้กันดีกว่า
Oasis Live 2025 Part 3 Wonderwall เพลงที่คนทั้งโลกรัก แต่เหลี่ยมโคตรเกลียด รู้หรือไม่ Wonderwall ของ Oasis เพลงที่คนทั้งโลกรักนั้น เป็นเพลงที่ฟรอนต์แมนของวงเกลียด แล้วรู้ไหมความหมายของเพลงนี้จริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ เพลงบ้าอะไรของแก Oasis ไม่ใช่วงพังนะว้ย ทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่เหลี่ยมพูดหลังได้ยินเพลง Wonderwall ครั้งแรก ทั้งที่มันคือเพลงที่คนทั้งโลกรักที่สุดของ Oasis
รู้ไหม ชื่อเดิมของ Wonderwall คือ Wishing Stone โดยโนเลนเล่าว่า เขาแต่งเพลงนี้โดยนึกถึงเพื่อนในจินตนาการ ที่คาดหวังว่าจะโผล่ออกมาช่วยให้รอดพ้นด้านมืดของตัวเอง แต่เหลี่ยมกลับให้นิยาม Wonderwall ไว้ว่ามันจะเป็นอะไรไปได้ ก็แค่เหมือนเวลาหาตั๋วรถเมล์หาแล้วหาอีก สุดท้ายพอเจอมัน เราก็ดึงออกมาแล้วร้องว่า Wonderwall ของกู
ไม่เพียงแค่นั้น เวลาเคยบอกว่า Wonderwall คือหนึ่งในเพลงที่ยอดเยี่ยมที่สุด เลียมกลับพูดว่า พวกแกไม่เคยฟัง Live Forever หรือไงวะ ถ้าเป็นแบบนี้เรากลับไปร้องเพลงนี้กันอีกครั้งเถอะ
Oasis Live 2025 Part 4 Live Forever มุมคิดที่แตกต่างจาก Nirvana Live Forever ที่ส่งให้ Oasis Go to the Moon นั้น มีจุดเชื่อมโยงกับวง Nirvana แล้วโนล กัลลาเกอร์แต่งเพลงนี้เพราะอะไรกันนะ ผมโคตรชอบเคิร์ตโคเบนเลยนะ แต่ผมทนไม่ได้ถ้าต้องอยู่ใกล้ใครที่พูดว่า I hate myself
โนบอกเล่าถึงที่มาเพลง Life Forever เพลงที่ส่ง Oasis กลายเป็นร็อกสตาร์โดยระบุว่าผมแต่งเพลงนี้ช่วงที่เนวาน่ากำลังโด่งดัง ผมโคตรชอบเคิร์ตโคเบนเลยนะ แต่พอผมได้ยินเพลง I Hate Myself ผมกลับคิดว่าเด็กๆ ไม่ควรได้ยินอะไรแบบนั้น มันไร้สาระมากๆ เพราะคนเราไม่มีวันรู้หรอกว่าวันนั้นๆ ของเราจะจบลงแบบไหน
ตอนนั้นพวกเรายากจนแทบไม่มีอะไร แต่ผมรู้สึกอยู่เสมอว่าชีวิตเรามันดีจริง ๆ โนแต่งเพลง Live Forever ตอนเป็นช่างก่อสร้างระหว่างปี 1991 93 และ Live Forever ทำให้ Oasis ได้เซ็นสัญญากับ Creation Records ไม่เท่านั้น Live Forever ยังติดชาร์ตเพลงฮิตทั้งสหรัฐและอังกฤษ แถมได้ทั้งเงินและกล่อง และเพราะแบบนี้เราจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป ฉะนั้นเราไปร้องเพลงนี้กันอีกครั้งดีไหม
Oasis Live 2025 Part 5 Champagne Supernova เพลงนี้มันคืออะไรกันแน่
How many special people change?
รู้หรือไม่ Champagne Supernova เพลงประจำทุกโชว์ของ Oasis และหนึ่งในเพลงที่ทำให้วงโด่งดัง แต่คนแต่งอย่างโนกลับบอกว่า ผมคิดไม่ตกจริง ๆ ว่าเนื้อเพลงนี้พูดถึงเรื่องอะไรกันแน่ อ้าว เป็นแบบนี้ได้ไง ไปฟังโนพูดเรื่องนี้กัน บางท่อนของเพลง ผมเขียนตอนเมาไร้สติ อย่างท่อนที่ว่า Someday you will find me caught beneath a landslide in a champagne supernova in the sky น่าจะไซคีเดลิกที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยเขียนมา แล้วความหมายจริงๆ ของเพลงนี้คืออะไรกันแน่ ไปฟังจากปากของโนกัน มันเหมือนตอนคุณยังเด็กแล้วคุณเกิดนึกสงสัยว่าหลายต่อหลายคนในโลกนี้ทำอะไรได้บ้างไหมวะ แล้วคุณก็พบว่าพวกมันไม่เห็นจะทำอะไรได้เลย ตอนเริ่มทำเพลง เราจึงตัดสินใจว่าเราจะไม่สร้างคุณูปการอะไรให้ใครทั้งสิ้น เราคิดแค่ว่าจะทำเพลงดีๆ ทิ้งไว้สักจำนวนหนึ่งพอ ส่วนใครที่มักบอกว่าเนื้อเพลงนี้มันงี่เง่า โนก็สวนกลับว่า ทุกเพลงมีความหมายสำหรับคนฟังแต่ละคนแตกต่างกันเสมอ ฟังแล้วยังงงอยู่ใช่ไหม งั้นเราไปร้องเพลงนี้กันอีกครั้ง
Oasis Live 2025 Part 6 Supersonic เพลงที่โนรักมาก
รู้หรือไม่ Supersonic เพลงที่โนรักมาก ๆ และแฟนเพลงพยายามตีความเนื้อเพลงออกไปอย่างหลากหลาย โนใช้เวลาแต่งแค่ 10 นาที ช่วงเพื่อนในวงไปกินอาหารจีน ส่วนที่ใครๆ พยายามตีความเนื้อเพลงอย่างหลากหลายนั้น โนตอบเหมือนเดิม ผมแต่งเพลงนี้ตอนเมา ส่วนผู้หญิงชื่อเอลซ่าในท่อน I know a girl called Elsa. She's into Alka-Seltzer. She done it with a doctor on a helicopter. คือใครนะหรือ
นี่คือคำตอบของโน มันเป็นแค่ชื่อหมารอตไวเลอร์ที่มีปัญหาท้องอืดบ่อยๆ แค่นั้น ส่วนที่มีนักวิจารณ์บอกว่าท่อนโซโล่เพลงนี้เหมือนกับเพลง My Sweet Lord ของจอร์จแฮร์ริสัน โนยืนกรานว่าไม่เป็นความจริงเลย และสุดท้าย Supersonic คือเพลงฮิตลำดับแรก ๆ ของ Oasis ในปี 1994 และครองตำแหน่งซิงเกิลขายดีที่สุดอันดับ 13 ของวง ถ้าเป็นแบบนั้นเราไปร้องเพลงนี้กันอีกครั้งดีกว่า